สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับเกิดอะไรขึ้นครับกับหมู่บ้านกกอก เอฟ ซี ครับตาชานพ่อเปานะครับ มาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ <coughs> ให้กับลูกชายยาเตโม ที่ไปรับใช้ชาตินะครับนะ นะครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจครับนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันเยอะในงานนะครับนะพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ นะครับ ให้กับลูกชายยาเตโม ครับก็เดี๋ยวไปครับพี่ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกันครับไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ โอ้ มาผูกแขนนะคะ พลทหาร อืม ก็จะไปรับใช้ชาตินะคะ น้องวันที่หนึ่งนะคะ ของพฤศจิกายนนี้นะทุกคน อืม
<laughs>
โอ้ยทุกคน โอ้
ตัวนั้นน่ะมีออกมายาน ตัวแม่น่ะบ่ออกมายาน
นี่นะคะ ก็ เตรียมไปทหารกัน ลูกผู้ชายไทย <laughs> ต้องถึงจุดนี้ทุกคนนะ ต้องไปรับใช้ชาติ ตาชาญก็มาร่วมนะคะ วันนี้ โอ้โห เออ
อันนี้คือลูก
เจอเจอตัวป่วนแล้ว
เขือลูกเขือ
ลูกเสือบ่
ลูกของเขือ
โอ้ลูกเขือ
เขือ
โอ้ อาโอนแต่นอกไปแต่แพงนะบุญ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ไม่ต้องพาไปหาเจ้าของมันนะเอาเอาความมือมาละ
<laughs>
ตีมันนะ
ออกมา เออ พ่อแม่ได้ แม่ได้พาใส่ เอาเงินมาให้แม่หลายๆ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ เออ ไปแม่
จ้าแล้วก็จะ
โอ้เขาไปนั่งเฝ้าถาม
เซ็นสัญญา
เส้นสัญญาญาติซึกแล้วบ่
เซ็นแล้ว เซ็นแล้ว เออพ่อเซ็นแล้ว เขาไปเซ็นอยู่เวียดนาม
สาวจำนวนใช่นะแม่มันดังเย็ดขานะติดไหวกันเด็กครับจะได้แม่เขาจะไปดินน้ำโอ้ ดินอายได้นะ
ดินน้ำก็คืออาหาร
เออคืออาหาร โอ้ยมันขึ้นอาหาร
มาลงมาวัน
มีกินมีกินมีกินของ
บ้านไปได้ มาแล้ว ได้แล้ว
เอาอันเตอร์ก็นั้นบ่
มันจะธรรมดาแมวนี่ก็น้องขึ้นอาหารเร็วเชื่อเลยน้อง
หนึ่งพฤศจิกาแต่ละแรกแตกแตกพลทหาร <laughs> พลทหารคนหนึ่งมารายงานตัวครับผม อืมอาสวา โอ้เกือบเป็นคนสุดท้ายแล้วเรา <laughs> สวา อืม
ได้น้อยไป ขึ้นทะเบียนอันนั้น ทะเบียนทหาร
โอ้ใช่เล็กบ่ใช่เล็กบ่ อ๋อ
ใส่กลางอดเขาใส่เปรี้ยวไหม
มาเมษานี่ก็บินใส่กลาง เมษานี่เด้อ
อืม โอ้แสดงว่าเมษานี่ไปเลอะเนาะ โอ้ว้ายมันก็ติดตับเลยล่ะเนาะ
ไปเกณฑ์ทหาร
หุ่นได้ดำเท่านั้น โอ้ยหุ่นน้อยๆนั่นแล้วเขาเฮงมักนะ
บอกให้สมัครให้พร้อม
โอ้โหกล้วยแก ทุกคน กล้วยแกก็จะไปส่งกล้วยทุกวันป้าคือใหญ่เห็นเนาะคุณนะ ลูกใหญ่มากนี่ ลูกใหญ่เครือใหญ่มาก ปุ้ย คุณอันนี้แกปิดไว้มันเหลืองแล้ว นี่คือปลีนะทุกคนนี่ อืม เชื่อเลย เออประชักเรา มาประชักมา
นั่งอยู่นั่งอยู่
มายังไม่แล้วยังไม่แล้วกำลังตุ้มโฮม
เอาแล้ว
เออร่มตุ้มโฮม ไป ไปมัดอะไรละก็แล้วล่ะมันได้เหรอ
เลิก
ว่าหลังหลัง เขากันวออยู่แม่ดับไฟจังเลย
เลิกเลิกมาดู
มาเอาไม่ได้ไม่กิน อาจารย์อาจารย์เอาเนี่ยนี่นี่
ไว้คอยกันเนี่ยละปากปาก มันกันละทุ่มมา
เราจางแห้งจาง
ไม่คว้าแล้วไม่คว้า
จางเลยแล้วตื่นเลย
แล้วคว้ากระดักกระดอเลย
อะไรอย่างเงี้ยนี่เข้มข้นได้แหละมันละมันละ จืดนะ มาเป็นแล้วเหมือนน้ำมัน เชื่ออยู่นะคนหามันจางแห้งจะแรกมันตื่นเชื่อกันมันก็
พอคนมาคุย
เล่น
คุยน้ำโพ
ปลามาเยอะนะปลาเยอะ โอ้ย
เอาละปลา
จาง
มากินดู
ตามขนาด ไม่ใช่ชุดงามแล้วว่ะ
กินอะไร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  ไม่ไอซีนี้นะ
ไม่กินหรอ
แม่ หนูว่าใส่ชุดสีนี้นะเหมือนนั้น
ว้าวแหละ
ไปวัดพระโอเล่หานะหนูบอกทำไมคุณพี่ใส่ชีนี้ล่ะหวยชุดคนคุก
เป็นงานโน่นว่ามาปูแห่ละไป
เขาไปวัด
หนูชุดสี
เขาไปวัดเขาซื้อสีอำแบบนี้
เออหนูแล้วหนูไม่เอา
ของเนี้ยคู่ก็ซื้อเนาะ
อืม
แบบนี้นะอันเขาไปจำขึ้นไป
อันนี้จานไข่
ไปวัด
จานน้อย
อันอีดูอันงูไพ่ปีนี้จะแม้จะแม้นฝนเอสลาวว่ะเข้าว่า
นะทำไมว่าจานใส่เศษอาหาร เอาของเขาไป
ฝนกระตกห้ำแล้วห้ำนี่
เวลาข้าวข้าวมาป้อนเพื่ออันซื้อที่
ข้าวฝนนี้ไม่ได้ทั้งปีกายเลย
แล้วยิงมาไม่แท้
เจ็บแฮวเมื่อคืนนี้
ข้าวมาป้อน
อืม
เออมาก่อนเลยมา
ก็ได้ข้าวมา
เลย
ได้มาแล้วเขาไปก่อนช่วยดูดู
ไปทางนี้ก็เนาะคือ
เอาลงไว้นะครู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหัวคู่เลยเหรอวะ
เขาไม่
อืมอืมอืมค่อยท้องโหยหุ่น
ให้เลยไม่ทั่วกิน
โจโจ
น้ำมาแล้วพอรับก่อนน้ำ
แล้วเพิ่มแล้วตัวยาเลย
ไม่ได้ไปวัดบอก
อ๋อมันจะได้นำพี่
หน้าโอ้ยน้ำทั้งรถหน้าหัวมันเคยแห้งอย่างนี้ก็น้ำพุ่ง
บอก
หนูแบบโอ้เดี๋ยวหนูเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อน วันจันทร์
นักษาไก่
ไปแย่เพื่อไปเต้นมาไปมาหากระเป๋าไปซื้ออันไข่พัน กระเป๋ากิโลอยู่กิโลเนาะบ้านนี้คือได้ได้ แต่จะตกกิโลนะประกาศเนาะ
เออก็ไม่ค่อยได้นะสองคนเนาะ
คำแม่เขาลอยลงปั๊มมันจะเซ็
เจ้าจะบอกไป
โอ้ย มาหาโง่ลงไปนี่
เทวดาดึงไป มันจะตก
น้ำแข็งเนี่ย
ไล่แข่ง
แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาอันอีฝนเบาอีบอ เจ้าซื้อไปเผือเจ้าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงงูมันก็แตกกับพวกแห้งแล้ว ขึ้นไป